ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลแคมนะคะ เพื่อนๆทุกคน พอดีว่าขอแนะนำตัวก่อนละกัน ชื่องอนะคะ พอดีว่าเปิดศูนย์นาเดียอยู่ที่จังหวัดระยอง แล้ววันนี้จะมาแนะนำตัวสินค้านะคะ จะเป็นชุดรักษาสิว มีทั้งหมดอยู่ สี่ ตัวด้วยกัน คือชุดราคาประหยัดนะคะ คือเพื่อนๆสนใจก็ ลองสอบถามแล้วก็ลองเข้ามาที่ศูนย์ได้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด สี่ ตัวนะคะ ตัวแรกก็จะเป็นตัว ล้างหน้า Pearl Acne Screen นะคะ ตัวนี้ค่ะ นี่นะคะ Pearl Acne Screen Pearl Acne Screen นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ล้างหน้าทำความสะอาดหน้าสำหรับผิวหน้าที่แพ้ง่าย เป็นสิวนะคะ ตัวนี้จะใช้ดีมากเลย แม่ค้าก็ใช้อยู่ แล้วก็ตัวที่สองนะคะ ตัวที่สองก็จะเป็น อะโลเวล่า ก็คือสูตรหนึ่งนะคะ ตัวนี้จะช่วยปรับสภาพของผิว ทำให้ผิวแบบชุ่มชื่น แล้วก็จะมีส่วนผสมของว่านหางจระเข้ช่วยรักษาผิวหน้าที่มีอาการแพ้ สมมติว่า ลูกค้ามีอาการแพ้จาก การใช้ครีม การใช้ครีมของตัวอื่น หรือว่า แบบว่าใช้แบบพวกครีมรักษาหน้า ก่อนหน้านั้นคือไม่แน่ใจว่าจะมีสารประหลอดอะไรหรือเปล่า ก็คือใช้ตัวเนี้ยลงหน้าก่อนสักประมาณ สาม วัน แล้วก็ลงตามตัวอื่นได้เลย ตัวนี้จะจะทำให้ผิวหน้าของเราอะก็คือไม่มีอาการแพ้ จากการใช้สินค้าตัวอื่นนะคะ แล้วก็ ต่อไปตัวที่สอง ตัวนี้จะเป็น เพียวสไปรูเลน่าครีม ตัวนี้ จะเป็นครีมสาหร่ายนะคะ ที่จะช่วยทำให้ผิวขาวใส กระชับรูขุมขน แล้วก็ผลัดเซลล์ผิวนะคะ แล้วก็จะช่วยพวกเรื่องของจุดด่างดำบนใบหน้า ที่เกิดจากสิว สิวอักเสบ การบีบสิว อะไรอย่างนี้ก็คือจะตัวนี้จะใช้ดีมากเลย แล้วก็จะเป็นตัวครีมอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น ยู วี White ธนาคาร ตัวนี้ผสมผงธนาคารด้วยนะคะ ก็คือจะ เหมาะเหมาะกับคนเป็นสิวซะมากกว่าตัวนี้นะคะ เนื้อครีมเป็นสีขาว ทาง่าย เนื้อครีมลื่น แล้วก็แบบว่าจะมีกันแดด เอส พี เอฟ หกสิบ นะคะ ก็ปกป้องผิวจากแดดแบบว่าทำให้ผิวดูกระจ่างใสนะคะ ก็คือ ลบเลือนริ้วรอยได้เหมือนกันตัวนี้ ตัวนี้จะมีวิตามินซีนะคะ ช่วยให้แบบว่าผิวดูกระจ่างใสต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะ ก็ทาก่อนออกแดดประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ ถ้าเกิดแบบว่าก็ราคานี้ก็คือ เป็นราคาแบบว่าแบบชุดรักษาสิวราคาประหยัดนะคะ ถ้าเกิดยังไงแบบว่าสนใจตัวสินค้า ยังไงก็แวะเข้ามาที่ร้าน หรือว่าสอบถามได้ทาง Facebook ครีมนาเดีย นาโนไวท์เพอร์เฟกต์ศูนย์ระยองนะคะ วันนี้ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะนะคะ เดี๋ยวว่างๆแวะมาใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ